สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบิงโกท่อเขียวกันอีกครั้งนะผมจะในตลาดขายอยู่สองล้านห้าคือมันเป็นราคาที่ถูกมาก ผมจะเหมาทั้งหมดห้าท่อเราไปกันทั้งหมดสิบสามล้าน ติดชิง นี่แพงสุดคือสามล้าน ติดชิง ขายได้ล้อละ เอ้ยขายได้ท่อละห้าล้านแปด ถ้าได้ออฟดีก็ประมาณเก้าล้านนะ เราก็ต้องไปซื้อใบบิงด้วยทั้งหมดห้าใบ เราจะบิงแค่เป็นสีชมพูเราก็จะพอนะ นี่นี่ห้าใบสองสามสี่ห้าติดชิง โอเค เงินเรามีสิบเก้าล้านตอนแรก ถ้าเราบิงติดเราได้ท่อละอ่ะห้าล้าน เราต้องบิงให้ได้สักสามท่อห้าห้าท่อเนี่ย ติดสามท่อคือคุ้มละหนึ่งสองสามซื้อมาสี่กล่องเลย โอเคห้าท่อติดแค่สามท่อเท่านั้นนะ คุ้มเลย ตื่นเต้น เราจะบิงแบบช้าๆแล้วกันนะไปทีละเม็ด เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะจบไวเกิน คนก็ถ้าอยากรู้ก็กอนะฮะ แต่ถ้าใครอยากจะรู้ด้วยพร้อมกับผมก็กดดูไปเรื่อยๆ เราจะไม่มีการเอาอะไรมาปิดทางนั้น เราจะเปิดเป็นท้องฟ้ามืดๆด้วย เพื่อจะได้ท่อ เอ้ย ถ้าท่อสีฟ้าก็ต้องเป็นท้องฟ้าสีฟ้าดีกว่า เออ เพื่อได้ท่อสีฟ้า ท้องฟ้าก็ต้องเป็นสีฟ้า ติดแล้วหนึ่งท่อนะฮะ ไอ ไอเทมหายไปก่อนหนึ่งอัน อีกสี่ท่อมึงจะติดไอ้กูไปเนี่ยซื้ออย่านะสิบเท่าไหร่วะสิบหกสิบสิบสิบห้าล้านอะลงทุนสิบห้าล้านอะตายละท่อแรกก็เป็นดวงที่ดีแล้ว เอ้าติดโคตรไวเลยอันนี้ ดูดิ เชี่ยสามท่อที่ต้องห้ามแตกอะอุ้ยดวงดวงกูเข้าขั้นว่ะ เข้าขั้นดี อะไรวะมันดูไปเหี้ยขนาดนั้นวะ นี่มีสองที่นะบิงได้หนึ่งสองสามอ่ะบิงจริงด้วย เอ้ย มาแล้วหนึ่งท่อ และถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะ ที่มันจะไปแตกพร้อมกันทีเดียวสามอัน และอีกสองอันถ้าติดหมดก็คือเท่าทุน เดี๋ยวเราไปลุ้นออฟ ถ้าออฟดีก็ดี แต่ถ้ามันแบบบิงข้ามขั้นทีว่าจะได้คุ้มๆไปเลย จริงสองอันเนี้ยเนี่ยที่เหลืออยู่สองอันถ้ามันข้ามขั้นให้นะ คุ้ม เดี๋ยวต้องบิงแบบข้ามอย่างนี้นะ เป็นสูตร เมื่อกี้บิงข้ามติดเลย อ่าละข้ามหมดตัวละ อ่าอันนี้ไม่บิง ถ้าไม่ใช่เยอะจังเอาทีละ ดูซิได้อะไร โอ้โหเฮียเจ๊ง ถ้านี้ไม่ข้ามขั้นหรือได้ออปชั่นดีๆที่เจ๊ง <laughs> ดวงไม่ดีเลย ติดติดยังพอถูไทยนะ แต่ก็คือโดนโดนเกมกินละ ไป เออ ไม่ข้ามขั้นให้กูซักอัน มาดู option นะ ถ้าเกิดข้างล่างเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้างบนเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่ารวย แต่ถ้าข้างล่าง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้กำไรเหมือนได้สองท่อ ดูแลกกัน ชุบ อ่า สามสิบห้า ศูนย์จุดศูนย์ อันนี้คือขายได้แค่ห้าล้านแปด โอ้โห ห้าสิบ ไอ้เหี้ย เอาโคตรส้นตีน เท่ากับว่าเราเอาไปขายสองท่อ โอ ที พี เท่าไหร่แล้วนะ ท่อแร ห้าล้านแปด ห้าล้านแปด คูณสอง สิบเอ็ดจุดหก บวก สามจุดแปด ลบสิบเก้า ขาดทุนไป สามจุดหก เอ็ม สามจุดหก เอ็ม ตีเป็นเงินบาท สี่สิบสามจุดสอง บาท โอเค ขาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเพื่อคลิปใหม่คลิปวันต่อไปวันนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บายครับ